สวัสดีครับพบกับช่องaenอีกแล้วนะครับวันนี้มีคำถามอีกแล้วครับคำถามนี้ดีมากเลยนะครับก็คือว่ารถ ของสมาชิกท่านหนึ่งนะครับนะฮะ อาการก็คือน้ำดันออกหม้อพักครับนะฮะน้ำดันออกหม้อพักตลอดเลยบุกบุกบุกเลยนะครับนะก็เสียวๆว่าจะเป็นฝาสูบโก่งหรือเปล่า นะครับอาการนี้มันคล้ายๆฝาสูบโก่งครับนะหรือหม้อน้ำตันครับนะวิธีทดสอบนะครับง่ายๆเลยครับนะตามผมมาเลยครับ วิธีทดสอบนะครับว่าหม้อน้ำเราตันหรือเปล่านะครับวิธีหนึ่งนะครับนะนั่นก็คือใช้เหล็กครับนะเหล็กจะต้องไม่มีคมนะครับนะเรียบๆแบนๆ นะครับนะ บางครั้งเนี่ยบางรุ่นเนี่ยก้านวัดใช้ก้านวัดก็ได้นะครับแต่อันเนี้ยของผมเนี่ยมันบิดปลายก็เลยใช้ไม่ได้ นะครับรุ่นที่เป็นก้านวัดตรงๆนะครับก้านวัดเรียบๆเลยใช้อันนั้นก็ได้ครับนะเช็ดให้สะอาดก่อนแล้วก็ใช้ นะครับ แต่ของผมนี่ใช้ไม่ได้นะครับมันงอ ปลาย ก็เลยต้องใช้เหล็กนะครับเหล็กแบนๆอะไรก็ได้ครับนะวิธีทดสอบก็คือ นี่หม้อน้ำนะครับนะเปิดฝา นะ แล้วสังเกตดูนะครับ มันจะมีรูเล็กๆนี่ จะมีรูเป็นซี่ๆนะครับไม่รู้จะเห็นไหมนะ เห็นรูเล็กๆนี่ไหมครับรูเป็นซี่ๆเนี่ยนะครับ นะ เอาเหล็กแบนๆนี้นะครับแหย่ลงไปเลย นะครับแต่จะต้องไม่มีคมนะครับเหล็กจะต้องไม่มีคมย้ำนะครับ เหล็กจะต้องไม่มีคม วิธีทดสอบก็คือแหย่ปุ๊บ นะครับ แล้วดันลงไปฮะ ดันลงไปนะครับแล้วก็ล้วงเอาขึ้นมานะครับ นี่ครับถ้าเกิดมีคราบเป็นขี้โคลน นะครับมีคราบเป็นขี้โคลนเป็นตะกันเป็นสนิมอะไรเงี้ยนะครับฟุ้งตามขึ้นมานะฮะหรือว่าติดปลายไม้เลยนะครับให้สงสัยไว้ก่อนเลยครับว่ามันตันแล้ว นะฮะคือปกติเนี่ยอันนี้ของผมเนี่ยยังใช้ได้อยู่นะครับยังไม่เยอะเท่าไหร่นะฮะ นี่นะครับ เนี่ยครับเป็นฟุ้งนิดๆนะครับนะพอฟุ้งนิดๆนี่ก็ยังรับได้ครับยังไม่ตันเท่าไหร่ นะฮะ ของผมเนี่ยพอรับได้ครับนะเนื่องจากว่ายังไม่สกปรกเท่าไหร่นะครับนะแต่บางคันเนี่ยพอล้วงออกมาเนี่ยขึ้นมาเป็นขี้เลนเลยครับนะเป็นขี้เลนเกอะเลยถ้ารูนี้ตันนะครับนะ รูอื่นๆก็อาจจะตันแล้วนะครับพอรูตันปั๊บมันระบายน้ำไม่ออกระบายความร้อนไม่ออกนะครับอาการก็จะเหมือนฝาสูบโก่งเลยก็คือเครื่องฮีทนะครับแล้วก็น้ำดันออกหม้อน้ำนะบางคนบางท่านไม่ทราบเอาไปปาดฝา นะครับเสียใหญ่เลยครับนะเสียตังค์เปล่าๆโดยใช้เหตุเลยครับนะสุดท้ายก็ต้องมาไล่ล้างหม้อน้ำอีกอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นดูตรงนี้ก่อนเลยครับดูตรงหม้อน้ำก่อน นะดูตรงหม้อน้ำก่อนแล้วค่อยไล่ไปหาหนัก นะครับจากเบาไปหาหนักนะครับนะถ้าทำอะไรเบาๆก่อนได้ก็ทำครับนะเช่นเอาถอดหม้อน้ำไปล้างนะครับถ้าถอดหม้อน้ำล้างเนี่ยจะต้องเอาไปล้างอย่างเดียวนะครับนะเนื่องจากว่าจะต้องให้เขาเป่าซี่ออก นะเป่าซี่แล้วเปิดออกแล้ว แหย่กระทุ้งนะครับล้างวิธีนั้นถึงจะเคลียร์ได้หมดนะครับขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับแล้วขอบคุณสำหรับคำถามนี้นะครับนะอย่าลืมฝากกด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ